สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ผม suphat ปัทมโสพลครับ กลับมาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เป็นวันที่ เก้า มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ผมมีเลสข้อมือพญาครุฑ รุ่นแรกของวัดครุฑธารามนะครับ มาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะครับ เป็นเลสที่มีความสวยงามมากนะครับ งานละเอียดคมชัดนะครับ สำหรับเลสรุ่นนี้นะครับ ออกที่วัดครุฑธารามนะครับ ตำบลคลองสระบัว อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ สำหรับวันนี้ที่ผมนำมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะครับ จะมีทั้งหมด สี่ รายการนะครับ ทั้งของแบบผู้ชายและแบบผู้หญิงนะครับ สำหรับเลสพญาครุฑรุ่นนี้นะครับ มีพิธีปลุกเสกณวัดครุฑธารามนะครับ เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ณ อุโบสถมหาอุด อายุกว่า สองร้อยหกสิบ ปีนะครับ ณ วัดครุฑธาราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เราเริ่มเกริ่นมาพอสมควรนะครับ เรามาดูเลสกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้จะเป็นกล่อง ของเลสนะครับ ซึ่งด้านหน้าเนี่ยจะเขียนไว้ชัดเจนนะว่าเป็นรุ่นหนึ่งเศรษฐีชนะจนนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับจะเป็นรายการนะครับ และเป็นโลโก้นะครับ ทางผู้จัดสร้างนะครับ เช่นเคยครับ พระของวัดครุฑธารามนะครับ จะมีสติกเกอร์นะครับ ถ้าเกิดมีคนแกะเนี่ย จะขึ้นเป็นลายน้ำขึ้นมาตามตามนี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นกล่องนะครับ เพื่อนๆชมก่อนนะครับ อันนี้ยังไม่ได้แกะซีลนะครับ อันนี้เรามาดูกล่องที่แกะซีลแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ กล่องที่แกะซีลแล้วนะครับ เห็น เห็นไหมครับเพื่อนๆ ตัวสติกเกอร์เนี่ย ถ้าแกะแล้วมันจะขึ้นเป็นลายน้ำเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์ของวัดครุฑธารามนะครับ เรามาเริ่มชมเลสเส้นแรกเลยนะครับ ผมขอแนะนำ เส้นแรกก็คือเป็นเนื้ออัปปาก้าครับ เส้นนี้ครับเป็นเนื้ออัปปาก้า รายการที่ หนึ่งจุดแปด นะครับ เนื้ออัปปาก้าขัดยาดำนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ของผู้ชายนะครับ มีความยาวของสายประมาณ เจ็ด นิ้วนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆชมนะครับ ตัวข้อสายเลสเนี่ย ทำออกมาดีมากนะครับ ทำมาสวยเกินราคาเลยดีกว่าครับ มีความเรียบร้อยมากเลยนะครับ เพื่อนๆชมตะขอกันนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ จะได้เห็นชัดๆ มาครับ มาต่อกันครับ ซูมเข้ามาใกล้ๆแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเห็นตัวเลสได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเลสรุ่นนี้เป็นเลสพญาครุฑรุ่นแรกนะครับ ของวัดครุฑ อันนี้เป็นงานอัปปาก้านะครับ ยังทำออกมาได้สวยเหมือนเนื้อเงินนะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นอักขระเลขยันต์นะครับต่างๆ เห็นไหมครับ ทำออกมาได้ดีแล้วก็เรียบร้อยมากเลยนะครับ สำหรับเลสรุ่นนี้นะครับ จะมีโค้ดอยู่บริเวณสองที่นะครับ ที่แรกเนี่ยจะเป็นโค้ดตอกจะอยู่บริเวณนี้ครับ เพื่อนๆ ส่วนอันนี้จะเป็นโค้ดเลเซอร์นะครับ จะอยู่บริเวณนี้ โค้ดเลเซอร์ ด้านบนจะเป็นหมายเลขนะครับ เลสทุกเส้นจะมีหมายเลขทุกเส้นนะครับ สร้างตามจองเท่านั้นนะครับ สำหรับรุ่นนี้เป็นเลสอีกรุ่นหนึ่งเลยที่สายพญาครุฑไม่ควรพลาดครับ ผมแนะนำเลยการันตีว่าเลสรุ่นนี้ทำออกมาได้ดีและสวยงามมากนะครับ รายการต่อมาครับ รายการที่ หนึ่งจุดเก้า ครับ เนื้อทองศรัทธาขัดยาดำ อันนี้เป็นเนื้อของเขาแล้วนะครับ ไม่ได้ไปชุบมานะครับ ดูสายเลสครับเพื่อนๆ ผมบอกได้เลยว่าสวยเกินราคาครับ ทำงานออกมาได้ดีมากเลยนะครับ เพื่อนๆ ตัวหน้าขององค์พญาครุฑนะครับ มีความชัดเจน ชมด้านข้างกันนะครับ เพื่อนๆ เห็นไหมครับ ชัดเจนแล้วก็สวยมากเลยนะครับ เช่นเช่นเดิมครับ ดูตะขอนะครับ ตะขอแล้วห่วงนะครับ มีความเรียบร้อยมาก สวยงามมากนะครับ เพื่อนๆ ด้านหลังนะครับจะเป็นอักขระนะครับ อักขระต่อแล้วก็เป็นชื่อของวัดครุฑธารามนะครับ ด้านหลัง โค้ดจะมีจะมีสองจุดนะครับ ด้านขวาจะเป็นโค้ดตอกนะครับ และด้านซ้ายนะครับจะเป็นโค้ดเลเซอร์ยิงเอาไว้นะครับ เพื่อนๆเห็นโค้ดชัดๆนะครับ เป็นโค้ดมะอะอุนะครับ มะอะอุ เป็นหัวใจพระคาถาสำคัญนะครับ ในการเรียกธาตุ ด้านบนนะครับจะเป็นหมายเลขครับ มารายการต่อมาครับ รายการต่อมาจะเป็นของผู้หญิงนะครับ จะเป็นขนาดพิมพ์เล็ก มีความยาวหกนิ้วนะครับ ขนาดก็จะย่อมลงมาครับ ขนาดจะย่อมลงมา สำหรับเส้นนี้นะครับ เป็นเนื้อทองศรัทธาขัดยาดำเช่นกันนะครับ เพื่อนๆ ความเรียบร้อยนะครับของสาย ทุกเส้นนะครับ ทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับ สำหรับเส้นนี้จะเป็นหมายเลขหกสิบสี่นะครับ และรายการต่อมานะครับ จะเป็นเนื้อปากก้านะครับ เป็น พิมพ์เล็กของผู้หญิงนะครับ เนื้ออัปปาก้าพิมพ์เล็กของผู้หญิง อันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับ ขนาด ยาวหกนิ้วนะครับ เหมือนเดิมครับเพื่อนๆดู ดูตะขอดูสายนะครับ ทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันนะครับ พิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กนะครับ ของผู้ชายและของผู้หญิงนะครับ มีความต่าง กันมากน้อยเท่าไหร่นะครับ มาครับ นี่ครับ ความต่างของสองขนาดนะครับ ขนาดเจ็ดนิ้วและหกนิ้วนะครับ ขนาดก็จะต่างกันพอสมควรเหมือนกันนะครับ ความยาวก็จะแตกต่างกันด้วยนะครับ แต่งานที่ทำออกมานี่เหมือนกันนะครับ มีความละเอียดชัดเจนมากนะครับ อันนี้จะเป็นเลสอีกรุ่นหนึ่งครับ ที่ผมนำมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ครับสำหรับเลสเศรษฐีชนะจนนะครับ วัดครุฑธารามรุ่นหนึ่งนะครับ ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ที่นำมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้ สวัสดีครับ